ครับวันนี้จะมารีวิวนะครับนำเสนอเป็น ป้ายไฟ LED นะครับผม สำหรับใช้ส่งเสริมการขายโปรโมทโปรโมชั่นติดหน้าร้านนะครับผม มีสามขนาดด้วยกันนะครับ เริ่มจากขนาดเล็กนะครับผมขนาดเล็กนี่นะครับ ขนาดเล็กตัวนี้จะเป็นขนาด ขนาดความสูงสิบเซนนะครับ ความความสูงสิบเซนนะครับความยาว สี่สิบสองเซนนะครับ แสดงผลเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะครับผม โปรแกรมใช้งานง่ายครับลูกเล่นเยอะนะครับผม มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่อยู่ได้แป๊บเดียวก็ แนะนำให้ใช้ สายเสียบ นะครับผมเดี๋ยวมีแถมไม่ให้ครับ ตัวนี้ขายราคา สองพันห้าร้อย บาทครับผมรวมค่าจัดส่งนะครับผม อีกหนึ่งขนาด เป็นขนาด ความสูงสิบเซนเหมือนกันแต่ความยาวห้าสิบห้าเซนนะครับตัวนี้ ครับ ลูกเล่นเยอะเหมือนกันครับ แสดงผลในทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย ตัวเลขวันเวลานะครับ แบตแบตในตัวเหมือนกันนะครับแบตในตัวเหมือนกันนะครับ นะครับ วิธีการลงโปรแกรม ก็ลงผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ตัวนี้ก็แนะนำให้เสียบสายไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่เก็บไฟได้แป๊บเดียว อีกตัวนะครับเป็นตัวใหญ่ เป็นป้ายไฟห้าสีนะครับ แสดงผลห้าสีครับ ตัวนี้ขนาด ความกว้าง สิบห้าจุดห้า เซน ความยาว เจ็ดสิบหก เซน ครับแสดงผลค่อนข้างสวยงามนะครับ ครับสวยงามทีเดียวครับผม เหมาะติดหน้าร้านนะครับติดหน้าร้านได้เลยครับผม ราคาขายก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมค่าจัดส่งนะครับผม ก็ทุกตัวนะครับก็จะมีของแถมติดไปให้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับป้ายไฟชิ้นใหญ่นะครับก็ยังมีว่างอีกหนึ่งตัวนะครับมีของ เอ่อชิ้นใหญ่มีของทั้งหมดสองชิ้นแต่มีจองมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวเล็กมีของทั้งหมดสามชิ้นนะครับแล้วก็ตัวขนาดกลางมีของทั้งหมดสองชิ้นนะครับท่านใดสนใจก็ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับผม ครับผมขอบคุณครับ